สวัสดีค่ะพี่ๆ พามารับชม สวนอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ นี่พาเดินเที่ยวชมวิวสวยๆ รอบเย็นๆนะคะ ใกล้จะห้าโมงแล้ว ชมสวน นี่ พามาเดินเที่ยวสวนนะคะ ชมวิวสวยๆ นี่ นี่ยังแดดยังร้อนอยู่เลย แดดยังร้อนอยู่เลย สวยไหมพี่ๆ วิวสวยไหมคะ น่ามาเดินเล่นกันเนาะ ออกมาข้างนอกนะคะพี่ๆจ๋า เจอสวนแบบว่า วิวสวยๆนะคะ ก็แวะรับชมนะคะ ก็เลย เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมแล้วเนี่ย อันนี้เตยใบเตยสีทองใช่ไหม เตยสีทอง อืม เตยสีทอง ดูแสงแดด ขนาดจะห้าโมงแล้วนะ อืม แดดร้อนนะคะ อากาศ อากาศหนาวนี่คือแดดแรงมาก แรงมากๆเลย ดูดู มีแพะมีแกะนะคะ ส่วนแบบว่าให้คนรับชมแบบ คือดีอ่ะ อืม พูดเลยดีเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่จ้า ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ หลิวก็ไม่อยากเดินแล้วร้อน ไปจอดให้พี่ๆดู วิวสวยๆนะคะนี่ นี่ วิวสวยๆ นักเรียนก็เลิกเรียนมาก็แวะ แวะเที่ยวแวะรับชม เพราะว่าเรื่องเลิกเรียนเขาก็มา เดินเที่ยวเนาะ เดินเที่ยวแบบวิวสวยๆแบบนี้ มีสนามหญ้า เฮ้ยดูน้องแพะ น้องแพะมา จ้าเอ จ้าเอน้องแพะ จ้าเอน้องแพะ ไปไหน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  ไปไหนไปไหน ใครแวะมาแถวนี้ก็มาเที่ยวด้วยได้นะคะเนาะสวนสัตว์เฮ้ยสวนสัตว์สวนสัตว์ สวนอะไรไม่รู้อะ ทางไปชะอำเนี่ย แวะเที่ยวแวะชมนะคะพักนะคะ สวนพันสุขจะพันสุขอะไรนี่แหละ อืม โอ้ ชอบบรรยากาศ บรรยากาศแบบ มันน่าเดินเที่ยวอ่ะเดินเล่นๆเดินเที่ยวอะไรเงี้ย ชอบแบบ การแบบแต่งสวนอะไรเงี้ยเออ แต่งทรงแต่งสวน โอ้มองไม่ค่อยเห็นแดด แดดแดดแดด แดดแรงแรง แดดร้อน ชมสวน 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 ต้นไม้สวยนะ นี่คือดอกกระดาษ ดอกกระดาษ มีเจ้าหน้าที่ขายของ สวนข้างทางนะคะ ทางไปชะอำ ใครสนใจก็แวะมาพักผ่อนนะคะ มี ขนมของฝากด้วยนะคะ มีขนมของฝากด้วย เวลากลับก็ซื้อของฝากไปฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็มีขนมขายด้วยเหมือนกับ ของฝากของต้อนจากนักท่อง ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ไปซื้อแบบ ของกลับบ้านติดไม้ติดมืออะไรประมาณนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะพี่ๆเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งดำติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า